วันนี้ช่างมาติดตั้งอยู่ที่อำเภอนครไทยนะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับผม คันนี้ก็ลูกค้าไม่ได้เป็นงานลุยนะครับ แค่ลูกค้าบอกว่าชอบเสียงนะครับผมชอบเสียง ก็สบายๆครับผมลูกค้าใช้แต่งานส่วนตัวแต่ชอบเสียงนะครับผม ก็สำหรับลูกค้ามือใหม่นะครับผม ไม่รู้ว่าจะเลือกเทอร์โบสเต็ปไหนดีนะครับ ไม่รู้จะเอายังไง เพราะว่าร้านช่างบิ๊กก็ทำไว้หลายสเต็ปนะครับผม แรก ๆเลยนะครับผม ลูกค้าต้องเลือกที่เสียงก่อนนะครับผม ว่าชอบเสียงแบบไหน โอ้โห แหมเสียงนะครับผมนี่แหละครับผมคือ การเลือกนะครับผมการเลือกเทอร์โบถ้าเราชอบเสียงแบบโขงซิ่ง ไม่ว่าคุณจะไปทำงานอะไรก็ได้หมดแหละครับผม จุดเด่นของโขงซิ่งก็คืองานปั่นนะครับผม แต่งานดันงานไถทั่วไปลูกค้าก็ประเมินเอานะครับผมหลายๆอย่าง บางทีผมก็บอกไปทุกคลิปแล้วแหละ โอ้โห เสียงนะครับผม สุดยอดจริงๆนะครับผม เสียงดุดันหวานนะครับผม ไม่เหมือนโบ VGS นะครับ VGS มันจะออกแนวแหบๆ บางคนก็เรียกว่าเสียงงูเห่านะครับ <laughs> ก็แล้วแต่คนชอบนะ เนี่ยแหละผมพยายามทำคลิปแบบว่า ถ่ายหลายๆมุมให้ลูกค้าดูหน่อยนะครับผม ผมพยายามยืนไกลๆนะครับผมให้ลูกค้าได้ยินเสียงที่ ค่อนข้างสมจริงนะครับผมใกล้เคียงใกล้เคียง แหม จัดจ้านดีเหลือเกินนะครับผม ก็สำหรับมือใหม่นะครับผมเลือกเสียงก่อน คุณชอบเสียงแบบไหน นะครับ แล้วเราค่อยมาเลือกสเปคโบกันว่าเฮ้ยโบตัวนี้ทำเสียงแบบนี้แบบนี้ได้ไหมนะครับผม เพราะว่าร้านช่างบิ๊กก็ทำเทอร์โบออกมาหลายสเต็ปนะครับผม ทำออกมาหลายสเต็ปเพื่อจะให้ตอบโจทย์ลูกค้าทุกคนนะครับผม คนนั้นก็อยากได้แบบนี้ คนนี้ก็อยากได้แบบนั้นนะครับผม100 คนก็100เหตุผลนะครับ คำว่าพอดีไม่มีเลยนะครับผม แต่ละคนเอาจริงๆนะ ผมขายเทอร์โบมา กี่พันชุดแล้วล่ะ กี่ปีแล้ว แต่ละคนนี่ผมเชื่อเลยครับ ไม่มีหรอกครับว่าเฮ้ยช่างผมต้องการนิดหน่อย นิดหน่อยคำว่านิดหน่อยนะครับสำหรับหลายๆคนนะ ไม่เคยจบสักคนนะครับผม โอ้โห เสียง สำหรับใครชอบเสียงในสไตล์โขงซิ่งนะครับผม นี่แหละผมถึงพยายามบอกลูกค้าหลาย ๆ ครั้งว่า ดูคลิปต้องดูที่เขาถ่ายไกล ๆ หน่อยนะ อย่าไปดูคลิปที่เขาถ่ายอยู่ที่ปลายท่อนะครับผม สำหรับสเปคนี้ก็ไม่มีปัญหาเครื่องร้อนนะครับผม อัดยาวๆ สบายๆ เพราะว่าสเปคนี้จริง ๆ แล้วผมออกแบบมาสำหรับรถงานปั่นนาอยู่แล้วนะครับผม รถงานปั่นนาใช้รอบสูงนะครับผม แล้วก็ล็อกคันเร่งสูงด้วยนะครับ ถ้าเทอร์โบประสิทธิภาพไม่ดีนะครับผมเครื่องร้อนแน่นอน แต่สำหรับมางานไถงานแห้งงานดันพวกนี้ก็ สบายๆนะครับผม จะแตกต่างกันที่เสียงนะครับ ระหว่างแต่ละชุด แล้วก็ลูกค้าเลือกเป็นท่อแบบออกข้างนะครับผม สำหรับใครที่ไม่ได้สั่งผมท่อข้างนะ ผมจะไม่ได้ทำให้นะครับ คือช่างจะพยายามยึดของเดิมนะครับผม อาจจะไม่พยายามดัดแปลงรถลูกค้าเยอะนะครับผม จะเป็นท่อออกรูเดิมนะครับผม ผมไม่พยายามไปตัดแต่งรถลูกค้าให้มันเสียรูปทรงเยอะนะครับผมนี่แหละครับคือร้านผมทำประมาณนี้ นะครับ ส่วนอัตราการกินน้ำมันนะครับผมอยู่ที่ตีนเลยนะครับผม ถ้าเราขับแบบรอบปกติ ไม่เค้นคันเร่งมากมายไปเรื่อยๆเหมือนรถเดิมๆเราต้องการติดเทอร์โบไว้เพิ่มกำลัง แรงพุ่งในเวลาที่ยามฉุกเฉินนะครับผมเช่นงานลมเราต้องการแรงที่พุ่งหนีออกได้หรือว่า งานปั่นนาเหนียวๆนะครับผม เทอร์โบไปช่วยตรงนั้นนะครับผม เราก็ขับปกติมันไม่กินแน่นอน ที่ผมรับประกันว่าไม่กินก็เพราะว่าผมและทีมงานก็ลองนะครับผมตามที่ลูกค้าได้ดูคลิปผมนั่นแหละ เพราะว่าผมลองแล้วผมก็เก็บประสบการณ์หลายๆคันนะครับผมถึงกล้าบอกลูกค้าได้ว่าประหยัดหรือไม่ประหยัดมันอยู่ที่ตีนเรานะครับผม จะให้ช่างการันตีว่าประหยัดมันไม่ได้นะเพราะว่าแต่ละคนนี่โหตีนผีตีนช้างกันทั้งนั้นเลย ขับโหดๆนะครับผม ขับโหดๆมาถามว่าประหยัดไหมช่างแหม บางคำถามมันก็ตอบไม่ได้นะ ส่วนเครื่องร้อนก็ไม่มีผลกระทบตามมาแน่นอนนะครับผมระยะสั้นระยะยาวนะครับผมใช้แบบหมดงวดเครื่องก็ไม่ร้อนนะครับผมสำหรับสเต็ปพวกนี้ ก็คือแพงหน่อยแต่ก็จบ คำถามอะไรอ่ะที่ลูกค้าอยากถามผม การดูแลนะใช่ไหมครับการดูแลผมจะบอกนะครับผมเมื่อซื้อของผมว่าผมจะแนะนำว่า ใช้น้ำมันเครื่องยี่ห้ออะไรนะครับผม เพราะว่าเทอร์โบบางสเต็ป เราติดโบแพงแล้วน้ำมันเครื่องแกลลอนละ500-600มันก็ ไม่น่าจะเอามาใส่เนาะนะครับผม ส่วนน้ำมันเครื่องผมก็จะแนะนำลูกค้านะครับผมไว้ 4-5 ตัวนะครับผม สำหรับลูกค้าของผมนะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องกรองนะครับผม ทำยังไงเราจะดูแลให้มันใช้ยาวๆได้นะครับผม ผมก็จะแนะนำลูกค้าทุกคนนะครับผมเพราะว่าหลายๆอย่างผมก็ลองมาแล้ว ถ้าใครเคยติดตามผมนะผมก็มีรถ ใช้งานเหมือนกันนะครับผมเรารู้เราลองนะครับผม กว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้เราผ่านอะไรมาเยอะแยะนะครับผม ติดอยู่ที่พิษณุโลกนะครับผม สำหรับใครที่ ไม่สะดวกให้ผมมาติดตั้งก็เป็นงานส่งนะครับผม เป็นงานส่งรวดเร็วนะครับผมไม่มีเก็บปลายทางนะครับผม พร้อมโอนอย่างเดียว โอเคครับผม ส่งงานนะครับผม ที่อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกนะครับผมลองรถ ให้เครื่องร้อนนะครับผมเช็คจุดรั่วซึมต่างๆนะครับผม รีวิวเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าถูกใจก็อย่าลืมคิดถึงช่างบิ๊กด้วยนะครับผม โอเคครับผม